สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอย ด้านล่างก็เป็นถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า ด้านซ้ายเป็นศูนย์การค้าพาต้าปิ่นเกล้า คลิปนี้จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้า ซึ่งตั้งอยู่บนดาดฟ้าของห้าง บริเวณชั้น 6 ชั้น 7 ก็ขึ้นลิฟต์มานะครับที่ชั้น 7 ขึ้นมาจากชั้น 1 นะครับ พอมาถึงชั้น 7 เมื่อออกจากลิฟต์โดยสาร ก็จะมาเจอจุดจำหน่ายบัตรเข้าชมพอดี สำหรับบัตรเข้าชมนะครับ เด็ก 80 บาท ผู้ใหญ่ 120 บาท ก็รวมโชว์แสดงต่างๆนะครับ ที่มีในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์สวนสัตว์ก็จะเปิดบริการนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปถึง 6 โมงเย็น แล้วก็ปิดในวันจันทร์ สวนสัตว์พาต้าก็เป็นที่จัดแสดงสัตว์หายากหลายชนิด ที่เรียกว่าหาไม่ได้ในสวนสัตว์อื่นในประเทศไทย ที่โด่งดังที่สุดนะครับ ก็คงไม่พ้นกอริลลาหรือที่รู้จักกันในนามคิงคอง ซึ่งเป็นสวนสัตว์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีกอริลลา ล่าสุดทางสวนสัตว์พาต้าได้ปรับปรุงใหม่ ก็มีสัตว์เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับโซนสัตว์น้ำปรับปรุงใหม่ติดแอร์เย็นฉ่ำผมเดินอยู่ตอนนี้ก็เป็นบริเวณชั้น 7 ทางเข้าด้านซ้ายของผมนะครับ ก็เป็นทางลงไปชั้น 6 นะ จะเป็นชั้นที่มีปรับอากาศนะครับ แล้วก็มีสัตว์หายากอยู่เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวผมพาดูด้านบนก่อนที่เป็นชั้น 7 แล้วจะพาลงไปดูด้านล่างนะครับ ซึ่งก็จะมีโชว์ด้วย ชั้น 7 ของห้างก็จะเป็นสวนสัตว์แบบลอยฟ้า พื้นที่โล่ง จัดแสดงสัตว์หลายชนิด อย่างเช่น นก ลิง และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก และก็เป็นที่อยู่ของกอริลลาหรือว่าคิงคอง สัตว์ดาวเด่นประจำสวนสัตว์แห่งนี้ ในอดีตก็มี2ตัวนะครับ ชื่อบัวหน้าแล้วก็บัวน้อย ปัจจุบันเหลือบัวน้อยเพียงตัวเดียว อายุประมาณ 36 ปีสำหรับด้านบนดาดฟ้านะครับ ก็จะมีร้านอาหาร มีอาหารก็พื้นๆนะครับ พวกไข่เจียว กาแฟ ชาเย็น ด้านบนนี้ก็มีการให้อาหารสัตว์นะครับ บรรยากาศของสวนสัตว์พาต้าเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบครอบครัวนะครับ มากันพ่อแม่ลูก ก็จะมีความอบอุ่นนะครับ มาร่วมกิจกรรมกัน มาให้อาหารสัตว์ แล้วก็มี การถ่ายภาพถ่ายรูปต่างๆอยู่บนนี้นะครับมากมายเลยนะ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็พาเด็กๆมาเที่ยวได้นะเราสามารถเดินทางมาเที่ยวได้ทั้งวันเลยนะไม่ต้อง เหนื่อยกับการเดินทางนะครับ มาที่ สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าก็มาเที่ยวสวนสัตว์ได้ และที่นี่ก็ยังมีสัตว์แปลกๆนะ มีหลายชนิดนะครับที่อื่นไม่มีนะถึงจะเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กนะครับ แต่เขาก็จะมีสัตว์ที่แปลกและแตกต่างออกไปก็คือสัตว์ที่อยู่ในนี้ไม่ค่อยซ้ำกัน นะครับแต่ละตู้ที่มาโชว์เนี่ยไม่ค่อยซ้ำกัน เขามีการผสมพันธุ์เพาะพันธุ์ต่างๆให้สัตว์เนี่ยดูเกิดความแปลกนะครับมีสีสันที่แตกต่างออกไปจากที่อื่น บริเวณด้านบนที่ให้อาหารสัตว์นะครับผมสังเกตว่าโดยมากก็จะเป็นครอบครัวนะครับขึ้นมาให้อาหารพวกสัตว์กันเยอะเลย ตรงนี้ก็เป็นม้าแคระ ถัดจากม้าแคระนะครับก็เป็นหมู ด้านขวาก็เป็นกรงกอริลลานะครับ แต่ว่าตอนนี้ กอริลลาป้าบัวน้อยนะครับก็อยู่ด้านในลึกเลยนะ นี่ครับอยู่ด้านในลึกเลยดูท่าทางจะเหงาๆนะเพราะว่าอยู่ตัวเดียว ตอนนี้เพื่อนของป้าบัวน้อยก็คงจะเป็น พี่เลี้ยงที่ให้อาหารนะครับที่เลี้ยงดู เมื่อก่อนก็มี2ตัวนะตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวแล้ว เขาก็มีช่วงแสดงเหมือนกันนะครับก็เป็นช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับก็เป็นช่วงป้าบัวกับอาหารที่โปรดปรานเราก็จะได้เห็นนะครับเขาออกมาข้างนอก ก็มาเจอนะครับตรงนี้โอ้โหหนูยักษ์เลยนะ ดำน้ำได้ด้วยนะ อากาศคงร้อนนะครับเขาก็ลงน้ำ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชั้น 6 นะครับ ซึ่งเป็นชั้นปรับอากาศเราก็ต้องเดินลงไปด้านล่างนะครับ1ชั้น ชั้นดาดฟ้าก็เป็นชั้น 7 นะครับ สำหรับสวนสัตว์เนี่ยก็จะมี2ชั้นชั้น 6 กับชั้น 7 ชั้น 7 ก็จะเป็นแบบ พื้นที่โล่งนะครับส่วนชั้น 6 จะเป็นห้องปรับอากาศทั้งชั้นเลย บรรยากาศแบบเดินสบายเลยนะครับเด็กๆมาเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะเด็กบางทีร้อนเขาก็ไม่ไหวนะพวกสวนสัตว์ต่างๆนะครับอากาศจะร้อนมากเลย แต่ที่พาต้าเนี่ยตรงนี้เหมาะนะครับ เพราะว่าเป็นห้างเขา มีห้องที่เป็นเครื่องปรับอากาศเนี่ยพอเราเข้าไปนะครับรู้สึกเย็นสบาย อยู่ได้ทั้งวันนะครับ เด็กก็อยู่ในนี้ก็สบายนะไม่งอแงไม่ร้องนะครับ ผมถึงบอกว่า สวนสัตว์พาต้านะครับเหมาะมากเลยที่จะมาแบบครอบครัวเด็กตัวเล็กน้อยๆนะครับ ผมก็เห็นอยู่กันเยอะนะ ก็เดินกันนะครับบางทีรถเข็นมาเขาก็ไม่ลองนะ มีเด็กตัวเล็กๆพาลงชั้น6เลยนะครับ เพื่อปลอบอากาศอากาศเย็นสบาย แล้วในชั้น6ก็จะเป็นชั้นที่มีสัตว์แปลกๆจะเป็นสัตว์กลางคืนนะครับแล้วก็มีการแสดงโชว์แล้วก็กิจกรรมต่างๆสำหรับแสดงโชว์นะครับก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะ เต่าตัวนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับผมไม่เคยเห็นที่อื่นเลย เต่ามาทา หัวแปลกๆนะครับ ยาวออกมาเยอะเลย แล้วก็กระดองก็แปลกๆ ในส่วนที่เป็นตรงตู้ปลานะครับด้านซ้ายขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำชายอยู่ซ้ายห้องน้ำหญิงก็อยู่ขวา อันนี้มีปลาโชว์นะครับตรงนี้ก็มีปลาผมเห็นมีปลาจระเข้ด้วยนะ ก็มีกุ้งนะครับเป็นกุ้งเครฟิช นี่ก็เป็นปลาช่อน คานมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นจิ้งเหลน ลิ้นสีน้ำเงิน ด้านล่างก็มี ร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ มีตุ๊กตาเป็นรูปคิงคองมั่ง มีเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีกางเกงแบบกางเกงลายช้างนะ แต่ที่นี่ก็เป็นกางเกงลายคิงคอง กำลังจะถึงเวลาการแสดงโชว์ที่ bwana teater ผู้คนก็มารอกันเต็มเลยนะครับตอนนี้ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ มีแสดงโชว์แบบมายากล ซึ่งมีผู้คนเนี่ยให้ความสนใจมากเลยนะครับ นักแสดงก็ค่อนข้างเก่ง แล้วก็มีลูกเล่นให้คนที่มาเที่ยวชมนะครับ มีส่วนร่วม แล้วก็มีความสนุกเพลิดเพลิน ผู้ที่โชว์ในช่วงนี้ก็คือคุณปิงนะครับ ปิงวาไรตี้ เขาเอาโต๊ะนะครับ เหมือนโต๊ะที่ซ่อมไฟนะ มาวางไว้ที่คางเลยนะ แล้วก็ทรงตัวนะครับ ก็ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ จนมีความชำนาญนะ โต๊ะใหญ่ๆทั้งตัวเลยนะครับ ตรงนี้ถือเป็นไฮไลท์เลยนะ ให้เด็กน้อยตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ถือไม้ ลำพังถือไม้เขาก็ลำบากพอเลยนะ เด็กความอดทนเขาไม่มากพอนะครับ อันนี้ เขาต้อง ควบคุมจานด้วยนะ ไม่ให้หล่นจากไม้ จาน2ใบนะครับ นักมายากลก็จะหมุนจานนะครับมาวางไว้ที่ไม้นะครับและให้เด็กคนนี้ถือไว้นะครับ3ใบแล้วตอนนี้ เหลืออีกใบหนึ่ง <laughs> นะครับเนี่ยเขาทำให้ดูตลกทำให้ดูลนลานนะครับ ให้ดูคนดูรู้สึกตื่นเต้นลุ้นไงว่าจะได้ไหมนะครับ4ใบแล้วนะโอ้โหผมก็ กลัวใบอื่นมันจะ ตกลงมาก่อนได้ให้ข้ามไปอีก เป็นไงฮะโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> ไม่ไหวนะครับเด็กเขาอดทนไม่ไหวนะ ก็เลยต้อง มือก็อ่อนลงนะครับ เมื่อจบการแสดงแล้วนะครับเราออกมาหน้า bwana teater นะครับ ก็ยังมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะ ตรงนี้เรียกว่ามุมถ่ายภาพเลยนะครับสำหรับครอบครัวเลยเดอะ พองลมทีมนะครับพองลมทีมก็จะมี คิงคองนะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์นะครับสีส้มๆบ้างสี ฟ้าๆบ้าง ตรงนี้เป็นช่วงความสุขของครอบครัวนะครับมาถ่ายรูป นะครับเด็กๆคุณน้องคุณหนูก็มาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ถ่ายรูปกับคิงคองหรือไม่ก็มาทั้งครอบครัวเลยคุณพ่อคุณแม่คุณลูก บรรยากาศนะครับค่อนข้างอบอุ่นนะ ถึงจะเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กนะครับแต่เขาก็สอดแทรกนะ มีกิจกรรมต่างๆมากมาย แล้วกิจกรรมที่ จัดขึ้นนะครับ ก็ฟรีนะ อยู่ในบัตรแล้วนะครับซื้อบัตรครั้งเดียวนะก็จะมีกิจกรรมมีโชว์ต่างๆให้เราดูนะครับ ก็ฟรีทุกอย่างเลยเราก็เข้าไปในจุดต่างๆนะครับตามเวลาที่เขากำหนดไว้ ตรงนี้ก็เป็นกิ้งก่าเล็กเตกู อันนี้เป็นหนูแกสบี้ อันนี้ก็เป็นอีกัวน่านะครับนอนหลับอยู่ตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็มีหางเป็นอาวุธนะหางมีหนาม มาเจอนะครับงูหลาม ผมเดินเข้ามานะครับตรงนี้เป็นส่วนของโซนสัตว์กลางคืนนะ สัตว์กลางคืนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นงูนะครับที่นี่มีงูแปลกๆเยอะนะเขาผสมพันธุ์ไว้มากมายเลยอันนี้ก็เป็น งูเหลือมเผือก หรือว่างูเหลือมสีขาวตัวสีขาวโพลนเลยนะครับ ที่ขดอยู่ตรงอ่างก็คืองูจงอาง เป็นพวกงูเหลือมนะครับแต่ลายเขาแปลกๆนะ
เป็นสปีชีส์เดียวกัน เป็นแบบสายพันธุ์เดียวกันเดินดูทางด้วยค่ะ อาจจะแบบเกิดจาก
สีขาวขาวผ่องเลยนะขาวทั้งตัวเลย เป็นงูเหลือม โอ้โหสีดำน่ากลัวนะครับ แต่ละตู้เขาก็ไม่เหมือนกันนะบางที เป็นงูเหลือมนะครับแต่ว่า สีสันนะครับหรือว่าพันธุ์เนี่ยแตกต่างกันไป นี่ก็เป็นงูเห่านะครับเรียกงูเห่าไทย ผมดูแล้วมันกำลังลอกคราบอยู่ งูข้าวโพด ตรงนี้ก็เป็นหัวกะโหลกสัตว์ต่างๆนะครับ ที่ตายไปแล้วนะก็จะมีหัวกะโหลกนกแก้ว มีแรคคูน แล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็เห็นมีเขากวางด้วย ตรงนี้เป็นกระดองเต่านะครับเป็นเต่า alligator นะครับถือเป็นเต่าที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ตรงนี้ก็เต่ายักษ์กาลาปาโกส ไอเต่าตัวนี้นะครับตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เคยให้เด็กที่พาต้าเนี่ยขี่นะครับเขามีลงหนังสือด้วยนะครับลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะ เด็กขึ้นไปนั่งอยู่บนเต่าได้เลยนะครับตอนนี้มันก็ตายไปแล้ว เต่ายักษ์กาลาปาโกส ก็มาถึงช่วงเวลาประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ ก็เป็นชุดการแสดงของ Pata Exotic Studio นะครับ หรือว่า Pata Exotic Team เขาก็จะมี3คนนะครับ ตรงนี้สำหรับท่านที่ ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะ หรือว่าชอบเกี่ยวกับงูเลี้ยงงูอะไรพวกเนี้ย ก็มานั่งตรงนี้ได้นะครับ เขาจะแนะนำนะ วิธีเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงงูแปลกๆ พวกเลี้ยงสัตว์พวก exotic ก็คือพวกสัตว์แปลกๆ
ด้วยอะไรให้อะไรมากินเป็นอาหาร หนูครับแต่ว่าไม่ได้เอาหนูเป็นๆโยนให้มันกินนะครับเราต้องเรียกว่าเป็นหนูแช่แข็ง หนูแช่แข็งคืออะไรฮะมันคือหนูที่ตายไปแล้วเขาเอามา freeze เก็บไว้ในถุงซิปเหมือนหมูไก่บ้านเราเลยแค่เปลี่ยนเป็นหนูแค่นั้นเองพอถึงเวลาให้อาหารเราก็หาอะไรยาวมาคีบเอามาป้อนให้งูกินงูทานอาหารสัปดาห์ละครั้งเดียวเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งนะแต่เวลาไม่เยอะทำงานทั้งวันเรียนทั้งวันเลยแต่อยากมีสัตว์เลี้ยงงูบอลไพทอนหรือว่างูชนิดไหนก็ตามที่เลี้ยงเหมือนกันหมดก็จะเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับผมกินได้ทุกอย่างวันนี้เป็น SP ที่อยู่ในอียิปต์ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับลักษณะเด่น หางเขาจะเป็นหนามครับเป็นหนามแหลมๆมีไว้เพื่อป้องกันตัวโดยเฉพาะอย่างเช่นเวลามีศัตรูเข้ามา เขาจะเอาทั้งตัวเขาเลยนะครับมุดเข้าไปในซอกหินครับ โผล่ออกมาแค่หางที่เป็นหนามและใช้หางฟาดหน้าเลยซึ่งเจ็บมากผมเคยโดนมาแล้วนะครับเมื่อกี้พี่เน้นสาธิตให้ดูด้วยนะครับผมคือเขาจะทำให้เขารู้สึกตกใจหรือว่าไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งการเลี้ยงสัตว์ประเภทพวกนี้เนี่ยเขามาจากทะเลทรายอากาศร้อนซึ่งทำไมครับบ้านเราสบายเพิ่งผ่านมาฤดูที่แล้วนี่เองร้อนมากการจะเลี้ยงยูโรมาซิกเนี่ยมันต้องใช้ ค่าไฟที่เยอะอันนี้ผมพูดตามตรงเพราะว่าเขาชอบอยู่ร้อนๆ42 องศาถึง 45 คืออุณหภูมิที่เขารู้สึกปกติ แหลมคมมีไว้ปีนต้นไม้เห็นตัวใหญ่อย่างนี้อยู่บนต้นไม้นะครับแล้วว่องไวมาก ยิ่งเป็นอีกัวน่าในธรรมชาติวิ่งเร็วกว่าเมทีนะครับอันนี้กินนอนอยู่รู้อยู่ในตู้กินเยอะไปหน่อยพุงใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ากิ้งก่าพวกนี้ พลาดไม่ได้เผลอแป๊บเดียวเปิดกรงหนีเลยนะครับซึ่งอันนี้ออกมาให้ดูครับว่าการจะเลี้ยงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเราต้องเตรียมพื้นที่ไว้ งูหลามต่างจากงูเหลือมอย่างไรผมให้ง่ายๆงูหลามจะมีลวดลายเหมือนกับยีราฟมันจะเป็นเหลี่ยมๆวางเรียงกันมั่วๆงูเหลือมลายก็จะเป็น pattern มากกว่าเป็นลายคล้ายๆตาข่ายมีลูกปัดสีขาวข้างลำตัวลองไปเดินสังเกตกันเล่นๆข้างในได้นะครับผมซึ่งเจ้ามังคุดเนี่ยผมจะบอกงี้ครับว่า
หลังจบการแสดงนะครับ
มังคุดเป็นสัตว์เลี้ยงที่
ก็มีการถ่ายภาพกับสัตว์ด้วยนะ
พิเศษมากนะ
เราสามารถจะถ่ายภาพกับงูเหลือม ถ่ายภาพกับกิ้งก่านะครับสัตว์แปลกๆได้ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้า ก็เป็นสวนสัตว์ที่มีสัตว์แปลกๆนะครับไม่เหมือนใคร แล้วก็ได้ความรู้นะครับมีความสุขทั้งครอบครัว บรรยากาศก็สบายเลยนะแอร์เย็นฉ่ำ
อยากจะวางบนตักหรือถ้าใครอยากถ่ายรูปกับงูเรามีงูเล็กงูใหญ่ให้เลือกหลายตัวเลยกติกาง่ายๆนิดเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ
ก็มากันได้ที่สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้า วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับมีโชว์การแสดงแบบจุใจเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ได้เลยครับผม